อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมูเบนซ์ Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับเบนซ์นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น The Pig ครับผมเป็น killer นะครับ หัวหมูตัวนี้นี่เอง ไปดูทางด้าน perk ที่ผมจะเอาไปกันเลยครับ ผมก็ลองไปเล่นมา 2-3 เกมแล้วนะ perk ที่ผมจะเอาไปนะครับ perk แรกจะเป็นตัดสินใจนะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตนะครับ ช่วยเหลือคนอื่นลงจากตะขอนะครับ ในระยะที่อยู่ใกล้กับผมนะครับ อย่างน้อย 32 เมตรนะครับ ตัดสินใจจะทำให้ผู้ช่วยเหลือนะครับ ติดเอฟเฟกต์สถานะปลอดกำบังเป็นเวลา 40 วินาทีนะครับผม ส่วน perk ที่ 2 ผมเอาเป็นตีของร่วงไปแล้วกัน เผื่อผมเจอกุญแจ เผื่อผมโดนเขาใช้กุญแจแดงเจอหลุมอะไรอย่างงี้นะ เอาโมลิไปเลยฮะ รอบนี้คือถ้าแบบผมแขวนทีนึงผมโมลิไปเลยดีไหม แบบเกมจะไวไปไหมเนี่ย ไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ได้มาเล่นที่พำนักของซาลอฟนะครับ ของอาซาลอฟนะครับ ผมจะเริ่มจากการย่อเลย เวลาผมย่อนี่คือโกงมากนะ มันจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจผม โอเคครับ มีคนปั่นเครื่องระเบิดแถบนู้นนะ แต่เวลาข้อเสียของการย่อคือมันจะเดินช้ามากอะครับ ระเบิด2รอบ เจอแล้วครับ ผมเจอน้องข้อเด็ด เจอน้องข้อเด็ด ผมเจอน้องข้อเด็ด ผมเจอน้องข้อเด็ดครับ แล้วน้องข้อเด็ดเขาจะหนีผมไปไหน น้องข้อเด็ด น้องข้อเด็ดกลับมาก่อน น้องข้อเด็ด จะไล่ข้อเด็ด จะไล่คอเด็ดสาวสวยนะฮะ เอ้ย โอ้ตีไม่โดน แต่น้องข้อเด็ดจะรอดเหรอ เฮ้ย เอาหายไปไหนเนี่ย เกือบแล้ว เกือบหลุดสายตาผมไปแล้ว เกือบหลุดสายตาผมไปแล้วนะน้องข้อเด็ด มันผมได้ยินเสียงเครื่องปั่นตรงนี้ กระทืบก่อน เพื่อผมจะโดนเกมไวนะครับ เอ้า มีคน AFK ครับ มีคน AFK ครับ ผมใส่หมวกให้เขาก่อนเลย นอกจาก AFK เนื่องจาก AFK นะ อ้าว ลุกเฉยเลยครับ น้องข้อเด็ดผมลุกเฉยเลย ไม่รู้ว่ามีลุกเองหรือใครมาช่วยนะ แต่เขาไม่น่าจะรอดจากเนี่ยมือเดอะพิกผมไปได้นะ ไปเลยครับน้องคอเด็ด ไม่รู้ว่าถ้าลงเบสเมนต์เขาจะหลุดไหมนะ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า อุ้ยผมลืมให้หมวกกันน็อกน้องคอเด็ดไปนะ ลุงบินนาย AFK นายเป็นผู้เล่นที่แย่มาก งั้นนายมาลงห้องวีไปเลย ไหนๆนายก็ AFK แล้ว ลงไปอะครับ แล้วผมก็จะทำการ stealth ฮะ อุ้ยเฮ้ย โอ้โห เจ้าผมสะบัดเอง คือเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะ เดี๋ยวไปซ้ำข้อเด็ดแล้วผมจะใส่หมวกให้เขานะ อย่ามาเล่นเชิงกับพี่ น้องข้อเด็ด น้องคอเด็ด แกรก ใส่ไปอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้เห็นคนมาช่วยนะ เขาไปไหนละ อย่าให้ผมเจอตัวนะครับ ผมจะฆ่าเขา คนคนนั้นจะต้องทรมานโดยการโดนผมใส่หมวกแล้วก็ให้มันระเบิดนะครับ <laughs> จิตใจผมช่าง ร้ายนัก เขาปั่นไฟกันระเบิดรัวๆหรืออะไรครับเนี่ย หรือเขา AFK ครับ ผมรู้สึกมันเงียบๆไปหมดเลยนะ ใครก็ได้มาช่วยน้องข้อเด็ดทีครับ ผมจะได้โมลิน้องคอเด็ดนะ สเตลไปแล้วฮะ ไปไหนดาวไว้ ผมฟันไม่โดนนะ ผมฟันไม่โดนดาวไว้นะครับ แต่ตอนนี้ผมฟันโดนแล้ว ดาวไว้น่าจะไปไหน ดาวไว้น่าจะวิ่งวนกับเราเหรอ ฮะ เฮ้ย โอ้โห จอผมสะบัด โอ้ my god โอ้ย จอสะบัดอีกแล้ว โอ้ผมยังเบื่อ จะวิ่งเข้านี่หรือเปล่า เข้าบ้านเล็กก่อน จะเข้าบ้านเล็กก่อนฮะ แล้วผมก็ ใส่หมวกให้เขาอีกทีหนึ่งเลย ใส่เสร็จแล้วก็แขวนหน่อยครับ โอ้ ผมเอาโมลิมาไม่น่าได้โมลินะ เหมือนเขา AFK กันหรือเปล่าครับ แต่ลุงบินอะ AFK แน่ๆครับ แต่ผมยังไม่เห็นอีกคนนึงเลยนะ เครื่องปั่นไฟยัง5เครื่องอยู่เลยครับ 7 สเตลฮะ น้องข้อเด็ดตายไปแล้วฮะ โอ้แย่มากครับ AFK
Nope.
อีกคนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ผมไม่เจอใครเลยอะ โธ่ผมเอาโมลิมาผมอดโมลิเลย แต้มน้อยแน่เลยครับเกมนี้เขา AFK กันนะครับ อ้าว เห็นการเคลื่อนไหวของคนหนึ่งแล้ว ปั่นไฟเพิ่งเสร็จ อ้าวผมเจอแล้วอุ้ยจอสะบัด แต่เขาไม่น่าจะรอดเนื้อมือผมไปได้แล้วแหละครับ ไปไหนครับ โอ้ผมอดโมลีครับเกมนี้ แต่ผมจะปล่อยคนนี้ให้โดนบอมหัวนะ อย่างน้อยผมต้องได้เห็นโดนบอมหัวสักคนสิครับ ผมต้องได้เห็นคนโดนบอมหัวสักหน่อย ว่าไงจ๊ะที่รัก ว่าไงจ๊ะ ผมไม่รู้นะว่ามันจะระเบิดนานแค่ไหน มันจะทรมานเขาไปหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ว่าเกมมันไวเกินอ่ะผมยังไม่ได้เห็น อะไรเลยอ่ะแบบ โมลีผมก็ยังไม่ได้โมลี แถมหมวกระเบิดผมก็ยังไม่ได้เห็นเลย เศร้า <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมคงจะต้องเกมไวจริงๆสินะ นี่ผมแบบอุตส่าห์ว่าจะโมลินะแต่ผมยังไม่ได้โมลิใครเลย AFK ไป1แล้วก็ปล่อยตายอีก2โหแย่เลยครับ เท่มากครับแบบตอนขึ้นมาผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงหมูมันคำรามหรือว่า สิงโตคำรามครับ <laughs> แต่เสียงเหมือนสิงโตคำรามมากเลยนะ <laughs> โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการเล่น The Pig ของผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของผมด้วยนะครับ ถ้ากดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
Fearless.